วันนี้ครับ อีซูซุแจ้งเตือนครับน้ำหอมติดรถยนต์ภัยเงียบอันตรายที่คุณอาจไม่รู้อันตรายจากน้ำหอมติดรถยนต์ครับที่คุณอาจไม่รู้นะครับก็คือหนึ่งครับน้ำหอมชนิดน้ำเนี่ยอาจเกิดการรั่วซึมไปกัดกร่อนชิ้นส่วนพลาสติกภายในรถครับโดยเฉพาะกับบริเวณช่องแอร์หรืออาจจะเกิดอาการด่างหรือว่าแตกหักจนเสียหายได้สองครับไอระเหยจากน้ำหอมครับอาจสะสมในตู้แอร์เกิดเป็นคราบเมือกจนจับตัวเป็นก้อนครับไปอุดตันระบบแอร์ทำให้แอร์ไม่เย็นฉ่ำสามสุดท้ายครับที่จะเกิดขึ้นก็คืออายุการใช้งานของระบบแอร์ในรถยนต์จะสั้นลงวิธีการกำจัดกลิ่นภายในรถที่ปลอดภัยมีดังนี้ครับก็คือ หนึ่ง จอดรถตากแดด สองถึงสาม ชั่วโมงครับพร้อมเปิดหน้าต่างระบายอากาศแค่นี้ก็ช่วยเคลียร์ทั้งกลิ่นและก็แบคทีเรียได้ทั้งคู่เลย สอง ครับเริ่มหาถ่านไม้ครับใส่ถุงจากนั้นก็นำไปวางภายในรถครับถ่านไม้ที่ใช้หุงต้มนี่จะมีคุณสมบัติช่วยดูดซับกลิ่นอับแล้วก็ดูดกลิ่นเหม็นได้ดีสามครับหลีกเลี่ยงการทานอาหารภายในรถครับเพราะว่าจะส่งผลให้เกิดกลิ่นเหม็นได้สี่ทำความสะอาดครับในรถดูดฝุ่นเช็ดคราบสกปรกให้เป็นประจำ ห้าครับใช้ผลิตภัณฑ์ดูดกลิ่นแบบธรรมชาติเช่นกากกาแฟเบกกิ้งโซดาเป็นต้นเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะขจัดกลิ่นภายในรถครับให้สดชื่นขึ้นได้โดยไม่ต้องพึ่งน้ำหอมติดรถยนต์อีกต่อไปเชื่อดิ